กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire ครับทุกคนโอ้โหผมโคตรตื่นเต้นนะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมก็เป็นสกาไททันนะครับที่ได้เอากลับมานะครับตามคำเรียกร้องเลยครับผมใครเรียกร้องให้เอากลับมาตอนนี้ได้เอากลับมาแล้วนะนี่สกาไททันนะครับปืนสร้างโลกนะครับเล่น3ครั้งแรกเนี่ยยังครั้งละ5เพชรเท่านั้นเองนะทุกคนโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะมารับกันนะทุกคนก็อันนี้ก็ ตู้อีโวนของเก่าเนี่ยมันก็จะกลุ่มได้พิมพ์เขียวได้ลูกแก้วแล้วเอาไปแลกนะครับแต่อันนี้ก็คือจะเป็นปืนให้เลยนะครับผมมีแค่อันแดงนะครับกาไททันผมไม่มีนะครับแล้วก็เขียวผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับสำหรับกาไททันนะทุกคน damage บวก1 1นะครับอัตราบวก2ครับผม mag -1นะทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับ damage บวก2แม่นยำบวก1นะความเร็ว reload -1นะทุกคนโอเคตามนี้เลยนะทุกคนมา เดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่เดี๋ยวขอจดเพชรไว้หน่อยละกันนะทุกคน สำหรับเพชรผมเนี่ยผมมีอยู่43,162เพชรนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับสกาไททันที่ได้เอากลับมานะทุกคนก็ถ้าใช้โทเค็นแรกนะครับ180โทเค็นนะครับในการแลกนะทุกคน แล้วก็ เขียวนะครับ150โทเค็นนะแล้วก็เหลืองครับผมเหลืองอันนี้ใช้แบบน้อยหน่อย80โทเค็นเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็เป็นกล่องกินปืนบาบา นะทุกคนโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาจัดกันนะทุกคน1ครั้ง5เพชรครับผมหมุนได้ถึง3ครั้งเลยนะครับ5เพชรไปเดี๋ยวเราจะไปไวๆดีกว่านะทุกคนโอ้โหได้5เพชรได้โทเค็นอันเดียวมาโอ้โหโทเค็นอีก1อันมาอีก5เพชรอีก5เพชรจะได้ไม่ได้ผมว่าไม่น่าได้น่าจะเกลือโอเคมาเดี๋ยวเราจะหมุนทีละ10ครั้งไปเลยแล้วกันนะครับไปเราจะไปไวๆเลยนะทุกคนเพราะทุกคนก็อยากรู้ว่าผมจะหมดเท่าไหร่ใช่ไหมว่าจะมากับดวงหรือเปล่านะทุกคนสำหรับอันนี้ที่เอากลับมาคือมันเคยเอากลับมาหลายรอบแล้วนะแต่ผมแบบก็ยังไม่ได้จัดยังไม่มีนะครับจนตอนนี้มันต้องมีครับผมของมันต้องมีครับตอนนี้โทเค็นผมได้อยู่30โอ้โหโทเค็นออกยากมากทุกคนเอ้ยไม่ใช่นั่นแหละ โทเค็นแบบ10อันเนี่ยออกโคตรยากเลยทุกคนอย่างมากก็ออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะทุกคนดูดิตอนเนี้ยผมหมดไปแล้วเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เพิ่งจะได้4โทเค็นเท่านั้นเองครับผมไปไวครับผมไปไวครับผมไปเดี๋ยวผมจะแบบ run ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเอาแบบไวๆเลยว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับตอนนี้85โทเค็นแล้วครับผมโอ้โหถามจริงถามจริงไม่ออกให้ผมเลยเหรอดืดดัดหน่อยก็ไม่ได้นะครับขอแบบทีละ10โทเค็นก็ไม่ได้นะครับตอนนี้124โทเค็นแล้วทุกคนยาวไปครับผมยาวไปโอ้โหเกลือเกลือ รถเกลือคว่ำหน้าบ้านเอาจริงรถเกลือคว่ำหน้าบ้าน ทุกคนตอนนี้คือผมเก็บโทเค็นครบแล้วนะครับ186โทเค็นนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะไปแลกเลยแล้วกันนะครับว่า ไม่น่าจะได้ถ้าผมแบบสุ่มต่อไปไม่น่าจะได้นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าผมจะหมดเพชรไปเท่าไหร่นะสำหรับปากกาอันนี้นะทุกคน ที่ผมมีอยู่43,162 เพชรนะทุกคนก็ลบกับตอนนี้ที่ผมเหลือ39,697 เพชรนะทุกคน ผมหมดไปอุ้ยทุกคน 3,465 เพชรเลยนะครับทุกคนคือแบบอยากจะบอกว่าเกลือมากๆเลยนะสำหรับสกาไททันที่ได้เอากลับมาแล้วนะทุกคนตามคำเรียกร้องนะทุกคนใครที่อยากได้นะครับก็รีบเอารีบมาสุ่มนะทุกคน9เหลือ ระยะเวลาอีก9วันเท่านั้นนะทุกคนนี่เหลือ9วันเท่านั้นนะครับถ้าพลาดแล้วนี่อาจจะพลาดเลยนะทุกคนอย่าลืมเข้ามาจัดเข้ามาก่อยกันได้นะทุกคนเอากลับมาครั้งนี้ครั้งหน้าอีกนานนะกว่าจะเอากลับมานะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนโอเคผมใครที่แบบไม่เกลือหรือสุ่มได้5เพชรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมเกลือเหลือเกิน3,600เอ้ย3,465เพชรแต่ประมาณนั้นเลยนะทุกคนโอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคนโอ้โห